เทเทสวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ VRV นะคะวันนี้ปิงจะมาบอกว่า เมื่อกี้ไปซื้อของเอาจะไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านหนึ่งมาเนาะแต่เราก็ไม่บอกละกันเพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาจะชิบหายวายวอดเพราะว่า เนี่ยดูการแต่งตัวของปิงก็คือไปอย่างนี้หน้าอย่างนี้แล้วก็คือมีขนคิ้วคือไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งหายป่วยนะคะแล้วคือจะไปซื้อกางเกงสีขาวตัวหนึ่งนะคะจะเป็นเอวสูงเพราะว่าจะใส่ไปคืนนี้ไปเที่ยวกับผัว แล้วสรุปไปถามราคาพนักงานคือไม่ตอบไม่ตอบไม่พอแล้วถามอะไรก็คือไม่ตอบแล้วคือไม่สนใจก็คือเมินหน้าใส่ปิงก็เลยคิดว่า
เมินหน้าใส่
ทำไมอ่ะมองหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือกูดูไม่มีตังค์เลยแต่เข้าใจว่าคือการแต่งตัวอย่างเงี้ย แล้วกูลากรองเท้าแตะอาจจะแบบว่าไม่น่าดูแลไม่น่า take care แต่มึงเป็นคนขายอ่ะมึงทำไมอ่ะกางเกงมึงแพงเป็นแสนเป็นล้านเลยหรือไงมึงถึงไม่โอ้โห มึงคัดการแบบ ลูกค้าตรงไหนเนี่ยกูถามจริงๆมึงทำไมแบบไม่บริการให้มันแบบเท่าเทียมกันวะคนฝากไปถึงคนที่ขายของขายเสื้อผ้าทุกๆคนนะคะและอย่างหนึ่งเรื่องลองเสื้อผ้าด้วย คือเสื้อผ้าเนี่ยเขา ทำออกมาเนี่ยบางคนเขาก็ต้องลองใส่เสื้อผ้าก่อนไหมอีสัตว์เขาได้รู้ว่าตัวนี้เหมาะเขาไหมสวยไหมนู่นนี่นั่นคือทุกคนเขาก็อยากลองอ่ะ มึงเป็นร้านขายเสื้อผ้านะมึงไม่เป็นร้านขายแบบว่า ถ้าใช้ไปแล้วแล้วคือมึงไม่ใช่ขายถุงยางอีดอกคือใส่ไปแล้วแล้วก็คือเอามาใส่อีกไม่ได้อ่ะ แต่ก็เข้าใจว่าบางทีมันก็แบบว่าให้ลองจนแบบบางทีมันลูกค้าบางคนก็เสียมารยาทอันนั้นเข้าใจแต่บางทีอ่ะการบริการลูกค้าวันนี้ขอพูดเลยว่า เสียใจมากๆนะคะแต่คือเห็นกูอย่างนี้คือกูก็มีตังค์ไปซื้อคือ ยังไงอะจะว่าของร้านมึงแพงมหาลามโหโอฬารอะไรขนาดไหนคือถ้ากูจะซื้อมันใส่สวยกูก็ซื้อได้เพราะว่ากูก็มีปัญญาแต่ว่ากูก็ไม่ชอบในการบริการของมึงอีดอกคนทำไมดูตั้งแต่หัวจดตีน นี่ กูใส่รองเท้าอย่างเงี้ย เนี่ยกูใส่รองเท้าอย่างเงี้ยไปซื้อของ แล้วจำเป็นป่ะว่ากูต้องไม่มีเงินอีเหี้ยคือกูมีตังค์ อีดอกขอระบายหน่อยเหอะคือกูหน้าสดบ่อยก็จริงแต่มึงเคยเห็นตอนกูแต่งตัวหรือเปล่าอีสัตว์แหมที่กูตอนจะพูดให้ฟังคือ ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วคือร้านก็คือเคยไปซื้อร้านนั้นนะติดต่อกันนะคะแต่ไปตอนที่แบบว่าแต่งตัวกับไม่แต่งตัวแล้วคือนางจำไม่ได้แล้วคือนางบริการให้ดีมากผิดกับตอนที่กูไม่แต่งหน้าเลยซึ่ง จะบอกว่าคนเราอย่ามีสองมาตรฐานได้ป่ะอีดอกลูกค้าคือลูกค้าอีตอแหล แหมพูดแล้วขึ้นอีกอันเนี่ย โอเคค่ะแค่นี้เดี๋ยวจะวุ่นเวอร์วุ่นวาย bye ฝากไว้นะอีว่าร้านขายเสื้อผ้านะหรือร้านไหนก็ได้ที่แบบว่า มันเป็นเสื้อผ้าที่จะต้องลองหรือแบบว่าการบริการลูกค้าก็ได้ถึงว่าไม่ให้ลองเสื้อผ้าแต่มึงบริการให้ดีอ่ะ พูดดีๆกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ กูแต่งตัวเหี้ยแล้วไงกูมีตังค์อีดอกเพ แค่นี้หายป่วยอีดอก